ต้นไม้พะยูงที่ได้ทำการปลูกไว้นะครับ ตัวนี้ก็เขาประมาณที่อายุต้นของเขาอยู่ที่หกปีนะครับ อันนี้เขาก็ปลูกอยู่ที่ เป็นนาโคกนะครับ เป็นนาโคก นาโคกแต่ว่าปีนี้บ่ได้สูบน้ำขึ้นมาเฮ็ดนานะครับ แล้วก็มีโซลาร์เซลล์อยู่บางส่วน แต่ว่า ก็บ่ได้ บ่ได้เอาน้ำลงนะครับ ปีนี้ก็เลยปล่อยให้แบบเป็นตามสภาพแวดล้อมของเขา นี่ครับมาเบิ่งโคนต้นของเขานะครับ ถ้าเบิ่งต้นเขานี่ก็ต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่มากครับ ถ้าผู้ใดที่สนใจอยาก จะลองปลูกไม้พะยูงในตามคันนาทุ่งนาของเรานี่ก็สามารถ ลองเอาวิธีนี้ไปปลูกได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งล่ะ อ่า เราปลูกในคันนานี่มันจะช่วยในเรื่องการ อ่า ไม้พะยูงนี่ครับเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ เพราะว่าเขา ได้น้ำนะครับ น้ำที่ มันอุดมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสวนทางพุ่นนะครับ ทางพุ่นจะมีน้ำนะครับ เป็นน้ำโซลาร์เซลล์ที่ เอาเข้ามานะครับ ก็คือเอามาจากพุ่นนะครับ น้ำโซลาร์เซลล์ ต่อมาจากบ้านครับ แต่ว่าตรงนี้บ่ได้ต่อลงนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทางพุ่น ไอ้ตรงนี้น้ำเขาจะมีตลอดนะครับ พี่น้อง นี่ครับ น้ำเขามีตลอด แล้วก็ไม้พะยูงนี่เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ ต้นใหญ่นำนะครับ เบิ่งแล้วอาจจะ ต้นบ่ตรงบ่งามเด้อ เพราะไม้พะยูงนี่เขาจะ บ่ค่อย บ่ค่อยจะตรงปานใดนะครับ เพราะมันเป็นไม้แบบธรรมชาติเนาะ ตามที่ผม ผมรู้มานะครับ อันนี้ผมก็บ่ได้มีความชำนาญบ่ปานใด นะครับ นี่ครับมาเบิ่งไอ้แถวที่ว่าเอาน้ำลงนะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็จะมีน้ำโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับ ก็ไหลบ่หลายครับ เพราะว่าใช้โซลาร์เซลล์อยู่ที่สี่แผงนะครับ นี่ครับ ก็จะไหลอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาน้ำเข้าน้ำนาไว้นะครับ แต่ว่าปีนี้บ่ได้เฮ็ดนาเด้อครับ ก็ปล่อยไว้ อ่า เมื่อก่อนนี่ผมเคยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ประมาณหนึ่งปีที่แล้วเนาะครับ อันนี้ก็ครบ ปีใหม่แล้ว เพราะผมมาช่วงปีใหม่นะครับ ปีที่ ปีหก หกเจ็ดเนาะ ปีนี้ก็หกแปดมาหกเก้าแล้วนะครับ เลยมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่ว่า ข้อเสียการปลูกไม้ต้นไม้ในทุ่งไร่ทุ่งนาเรานี่หนึ่งนะครับ ข้อเสียมันจะ เกี่ยวกับการทำไร่ทำนาเรา ถ้าเราเฮ็ดนา ถ้ามีต้นไม้หลาย มันก็สิมีนกมา มารบกวนนะครับ แล้วก็มันจะบังแดด ก็สิเฮ็ดให้ ข้าวเรานี่ สูญเสียจักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากว่ามีผลประโยชน์ มีเอาไว้ให้ลูกให้หลานเว้าง่ายเนาะ ไว้ลูกให้หลานครับ คือไม้พะยูงนี่มันก็มี เป็นไม้ที่ว่าค่อนข้างจะมีราคาสูงนะครับ อายุประมาณสามสิบปีสิเราก็ตัด สามารถตัดขายได้นะครับ นี่ครับก็เลยเอามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง เผื่อเทื่อท่านไหนมีที่ทางหลายๆนะครับ ที่ว่า เป็นนาโคกแบบนี้เนาะ เราก็ลองสา สามารถลองมาปลูกเบิ่งได้นะครับ นี่ครับปลูก อันนี้ก็จะปลูกที่แหน่นะครับ พอเพิ่นเอามาปลูกที่โพดนะครับ มันก็ บ่ค่อยโตนะครับ โต มีโตน้อยโตใหญ่นะครับ ต้นน้อยต้นสูง นี่เขาจะปลูกล้อมไปเลยนะครับ ปลูกล้อมไปทางพู้น นี่นะครับพี่น้องก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งครับ ถ้าผู้ใดท่านใดนะครับ สนใจอยากปลูก ต้นไม้พยุงนะครับ ตามคันนาก็สามารถนำเอาวิธีแบบนี้ไปปลูกได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตต้นไม้พยุงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม